หมอปลายพรายกระซิบถือฤกษ์ดีวันไหว้พระราหูเปิดตัวพร้อมปลุกเสกกาแฟลูกทุ่ง กาแฟของหมอปลายขึ้นแทนเป็นหมอดู CEO ที่ไม่เคยหยุดนิ่งในการทำงานเลยสักวันสำหรับดรนวราชาพินิจโรคากร หรือที่รู้จักกันทั้งประเทศในนามหมอปลายพรายกระซิบ ล่าสุดแตกลายธุรกิจใหม่เปิดตัวผลิตภัณฑ์กาแฟลูกทุ่ง กาแฟของหมอปลาย พร้อมถือฤกษ์วันที่ 5 เดือน 5 คริสตศักราช 2025 ทำพิธีไหว้พระราหู และเปิดตัวกาแฟพร้อมนำกาแฟมาปลุกเสกทำพิธีขอพลังจากพระราหู ณ วัดน้อมประชารังสรรค์พระอาจารย์แจ้ อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยบรรยากาศพิธีไหว้บูชาพระราหูนำทีมโดยหมอปลายพรายกระซิบพร้อมด้วยทีมงานและกัลยาณมิตร ได้นำกาแฟลูกทุ่ง กาแฟของหมอปลาย เข้าร่วมพิธีไหว้พระราหูปลุกเสกเพื่อความเป็นสิริมงคล และนำกาแฟส่วนหนึ่งถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ภายในวัดอีกด้วยค่ะ
โอเคครับ
อ่ะ พี่แดนไป อ่ะพี่หมอครับกับอีกหนึ่งเปิดธุรกิจวันนี้เนาะเป็นอะไรยังไงครับกาแฟเรื่องงามยามดีครับกับ
เรื่องงามยามดีค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 พฤษภานะคะ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีนะคะ ในการที่ปายจะไหว้พระราหูด้วยนะคะ แล้วก็ขอเปิดตัวนะคะ กาแฟลูกทุ่งนะคะ ที่ปายตั้งใจทำนะคะ เพื่อที่จะให้คนสุขภาพไม่ดีนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าติดกาแฟมากๆเหมือนปายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทานกาแฟได้โดยที่ไม่แสบท้องไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็เลยได้ถือโอกาสที่เป็นฤกษ์ดีในวันนี้นะคะ ที่จะทำพิธีแล้วก็เอากาแฟนะคะ ได้ถือว่ามาปลุกเสกมาทำพิธีขอพลังจากพระราหูนะคะ แล้วก็โชคดีมากๆเลยคือณเวลานี้นะคะ ยังไม่ถึงเวลาเที่ยงคืนนะคะ พระจันทร์ก็คืออยู่ข้างบนหัวเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าท่านน่าจะให้พรคืนนี้นะคะ แล้วก็ไปได้เตรียมนะคะ กาแฟนะคะ เพื่อมาทำบุญที่วัดน้อมนะคะ ของพระอาจารย์แจ้ด้วยค่ะ
พูดถึงความพิเศษหน่อยค่ะ
ตัวนี้ยังไงบ้างครับกาแฟตัวนี้
ค่ะ ก็กาแฟลูกทุ่งของมายนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ 1 คือปายป่วย SLE นะคะ ปายไม่สามารถที่จะทานกาแฟดำได้ แล้วก็บางครั้งเนี่ยพวกน้ำตาลเทียมอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยพังไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ เรื่องของการที่ป้องกันสำหรับคนที่แพ้นมวัวนะคะ ปายก็ใส่เข้ามาให้ทั้งหมดในตัวกาแฟลูกทุ่งที่สำคัญนะคะ มีไฟเบอร์ด้วยก็คือทานแล้วเนี่ยมันขับถ่ายดีแต่ไม่ปวดบิดนะคะ แล้วก็หนักกว่านั้น อันนี้คือปายแชร์เลยตัวปายเองนะคะ วันหนึ่งประมาณ 4-5 แก้วนะคะ แล้วก็ใจไม่สั่นนะคะ ถึงตอนเย็นก็ยังนอนได้ตามปกติ ส่วนใครที่ทำงานเยอะๆนะคะ ต้องการ energy เยอะๆอย่างปายอย่างเงี้ย ตั้งแต่เช้านะคะ จนถึงเย็นก็โดบแต่กาแฟอย่างเดียวนะคะ ไม่ดีดนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีอาการที่แบบว่ารู้สึกว่าเหมือน เจ็บหัวใจอะอย่างที่ใครเคยเป็นนะคะก็กาแฟลูกทุ่งไปจัดเตรียมทุกอย่างสำหรับคนที่อยากดูแลสุขภาพแล้วก็อยากทำงานแบบเข้มแข็งแข็งแรงเหมือนปายค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เลยเป็นที่มาของชื่อกาแฟลูกทุ่ง
ใช่ค่ะก็กาแฟลูกทุ่งเพราะปายก็บ้านๆง่ายๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาทำอะไรบางทีใส่นมเยอะหรือว่าต้องไปชงตีฟองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลี่ยนเนาะปายก็เลยทำตัวนี้มาแล้วก็ชื่อลูกทุ่งอะปายว่ามันง่ายๆน่ารักสบายๆดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รสชาติอะไรเป็นยังไง
รสชาติก็คือกลมกล่อมค่ะจะเป็น 3 in 1 นะคะไม่หวานนะคะแล้วก็รู้สึกว่า คือแค่เทน้ำร้อนเข้าไปเนี่ยได้กลิ่นแบบสบายแล้วก็รู้สึกว่าได้ดื่มกาแฟที่เป็นกาแฟที่จริงๆแล้วเป็นกาแฟที่มีคุณภาพนะคะสามารถชงได้ทั้งร้อนและเย็นค่ะ
ตั้งเป้าหรือ plan จะแบบจำหน่ายจะอะไรยังไงบ้างไหมครับพี่ปายครับ
ค่ะ ก็ ใจอยากรับตัวแทนจำหน่ายแต่ยังไงก็ขอดูศักยภาพของตัวเองนิดนึงนะคะแต่ว่าที่ทำก็คือแบบว่าทำด้วยใจรักแล้วก็เป็นความฝันที่ฝันมาตั้งแต่ ก่อนศึกเนาะเพราะว่า ไปที่ศรีลังกานะคะกาแฟ ทรมานมากแล้วก็อยากมีกาแฟของเราเนี่ยไปถวายพระนะคะอยากเอากาแฟของเราเนี่ยไปให้ลูกค้าที่มาแย่งกาแฟไปกินเนี่ย <laughs> ได้กินแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยกาแฟอร่อยอะกาแฟไทยอร่อยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเป้าหมายคร่าวๆไม่ได้หวังเรื่องของตัวเลขหรือว่าหวังอะไรเยอะแยะขนาดนั้นค่ะ
ว่าสรรพคุณแน่นแล้ววันนี้ก็
ค่ะ
เตรียมมาเพื่อ
เพื่อ
ใช่
พิธี
อย่างนะครับเพื่อ
ค่ะ
ด้วย
วัน
พิธี
ยังไงบ้าง
นี้เตรียมเพื่อ
ด้วย
คะพิเศษยังไงบ้าง
เตรียม ทำพิธีแล้วก็ปลุกเสกเลยนะคะก็ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะ
อืม
ค่ะ
กินแล้วปังไหมครับพี่หมอทานแล้วปัง
กินแล้วปังไหมก็อย่างน้อยๆลูกทุ่งก็ต้องเสียงดีก่อนไหม
เออ
<laughs> ไม่หรอกตั้งแต่ทำมาก็คือปลุกเสกขอพลังเซตเนี้ยบนรถคันนี้ก็จะเป็นเซตแรกที่ออกไปสำหรับทุกคนที่สั่งในช่วงนี้นะคะมันจะต้องปังอยู่แล้วล่ะเพราะเรา พระราหูเนาะชอบของดำเราเตรียมมาถวายท่านเสร็จแล้วเราก็เป็นลูกศิษย์ของเราเนี่ยค่ะ ได้กลับไปทานเนาะไปดื่มกันค่ะ
พี่ปายขออนุญาตถามถึงทุนลงทุนครั้งนี้หน่อยครับเป็น
ค่ะ
7 หลัก8 หลักยังไงกันบ้าง
ตัวเลขเจ็ดหลักแปดหลักเท่าไหร่ครับ
จริงๆปายได้ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนนะคะก็คือบริษัทเซลเนเจอร์นะคะอยู่ในแบรนด์ OS นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย พี่เล็กนะคะเจ้าของน่ารักมากๆนะคะให้โอกาสปายได้คิดได้ทำได้วางแผนแล้วก็เลยได้เป็นโปรเจกต์ตรงนี้ออกมาซึ่ง ปายใช้แรงความรักแล้วก็ใช้สิ่งที่ปายมีกับสิ่งที่ปายอยากเนี่ยค่ะไปเสนอซึ่ง ทางพี่เล็กเองเนี่ยเมตตาปายก็เลยจัดการดูแลให้ทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ
ได้ฝากไหมฝากสำหรับแบบผู้ที่สนใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฝาก ติดตามสนใจช่องทางการจำหน่าย
อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ใช้ช่องทางการจำหน่ายอันไหนง่ายๆดีค่ะ Facebook ก็คือ search ชื่อกาแฟลูกทุ่งเลยนะคะ
ก็เจอเลย
เป็นเพจปาย
อ๋อ
<laughs> ตอนนี้เพจปายยิ่งโดนอยู่
ไปที่หมอปลาย
โอเคค่ะ
ฝากครับ
ค่ะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะใครที่เป็นคอกาแฟนะคะหรือว่ากำลังจะเข้าสู่ วงการติดกาแฟนะคะมาลองกาแฟลูกทุ่งของปายนะคะเชื่อเลยว่าทุกคนต้องติดใจเพราะว่าปายตั้งใจทำที่สุดแล้วก็ปายก็ติดใจในรสชาติของกาแฟลูกทุ่งที่ปายทำมันกลมกล่อมมากๆก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ทักเข้ามาลองดูนะคะปัจจัยส่วนใหญ่นะคะที่ทำได้เนี่ยเราก็จะพยายามเอามาทำการกุศลนะคะไม่ว่าจะเป็นการสร้างพระทำบุญอะไรหลายๆอย่างนะคะก็ปัจจัยตรงนี้เนี่ยคุณก็จะได้บุญไปด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าใครสนใจนะคะสามารถติดต่อได้ทางแฟนเพจนะคะหมอปลายพรายกระซิบนะคะย้ำต้องเป็นของแท้นะคะหรือไม่ก็ search คำว่ากาแฟลูกทุ่งได้เลยค่ะ